ใส่กระเป๋าหน่อยจะไปใส่นอนี่ ยางน้ำบ่ทันแล้ว ได้กระเป๋าหน่อยจะไปใส่
ไปใส่นอ
ฮะสะพายกระเป๋าหน่อยจะไปใส่คะ จะไปอะไรคะเอ่ยไปช้อปปิ้งใส่นอ มาเร็วมาเร็ว ว้าย เอาวายลุกขึ้นเลยลุกขึ้นอ๊บอะจับคุบหนูหนูหน่อย มา มา มาค่ะ เอามาค่ะ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเอ้ย ไหนนะคะ อ่ะกลับบ้านเหรอ อ่ะไปใส่อีก เดี๋ยวเอาให้แม่ดูก่อน เดี๋ยวเอารองเท้าลงก่อน เอาไม่ใช่เอา อ่ะ ปล่อยมือค่ะเดินเอง ไม่จับค่ะไม่จับ เดินไปนู่นเดินไปนู่น <laughs> ไม่จับมือไม่จับมือค่ะ อุ้ยกระเป๋าทำไมกระเป๋าสวยจัง จะไปช้อปปิ้งแน่เลย กระเป๋าสวยจังจะไปช้อปปิ้งแน่เลย โอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปล่อยมือแม่ก่อน ว่าไปโรงเรียน เฮ้ย อะไรอ่ะหินอ่ะ พี่ว่าไปโรงเรียนค่ะ พี่ว่าไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวนี่ก่อน น่าถามก่อนแม่ถามก่อน กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าใคร หึ กระเป๋ายายเหรอ อุ้ย แมงวัน ว้าว สวัสดีค่ะ ไม่แต่กระเป๋าหน่อยไพ่ภาษา ไม่จะเป็นกระเป๋าลาบูบูแน่เลย เดี๋ยวไปหาซื้อกระเป๋าลาบูบู <laughs> เดี๋ยวเราไปหาซื้อกระเป๋าลาบูบูให้นาเดียแล้ว เอาไหม เอากระเป๋าลาบูบูไหมคะ อะไรอะ ลาบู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  เอาไหมกระเป๋าลาบูบูอ่ะ เดินเก่ง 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 ลาบู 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 สำหรับคลิปนี้แค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอามือออกก่อน สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีค่ะ